นั่นก็ไว้ใส่วะ ภาพไว้
เหน็บอยู่ใต้เถียงเห็นบ่ ใต้หลังคาเถียงนะเบิ่งเบิ่ง
มันแล้ววัวไว้นี่
สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องเองครับ พบพ่อ กับบ่าวโทนในช่องทองพูน แม่น้อยน้องอิงครับมื้อนี้ ไฟดับกันเลยเดี๋ยวมาหลีไฟอยู่นี่ครับพี่น้องอยู่ในสุมมันห่อนนะครับ ก็เลยได้มาหลบอยู่ข้างเฮือนเย็นๆนะครับพี่น้องเย็นเย็นบักหมูมากโพดอยู่ข้างๆแน่นี่ เบิ่ง เกาคอก่อนเกาคอก่อน หืม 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 คือมื้อนี้ ปล่อยสองท้องไว้ครับ ปล่อยไว้ตั้งแต่ คลิปเศร้าพุ่นล่ะพี่น้องว่าปล่อยเพิ่นไว้นะ ไปกินอยู่โพ้นกกขามพุ่นไหม เบิดมือ พูดไปกินอยู่โพ้นไอ้ปูเห็ด โลกเฟืองนะครับเพิ่นไปกินอยู่พุ่นละเมิดมือ แล้วก็ย่างมากินแถวต้นม่วงย่างมากินแถวแล้วก็ไปนอนเล่นกับควายอยู่กกม่วงต้นนั่นไหม บัดนี้ก็มาย่างรอกินอยู่นี่นี่ ย่างมาแล้วเขามาแล้วนี่ สี่โมงครึ่งครับ จึงค่อยได้อวยเขามาไหม แน่ไปแบบบ่สนใจเลยมื้อนี้ไปแบบ สบายเลยมื้อนี้หาเลาะกิน กินอิ่มแล้วเข้าคอกมามา มามามา คือสิอิ่มแล้วล่ะมื้อนี้กินหลายแล้วกินจน ได้กลับมานอนเนาะ มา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  มาเข้าไป เข้าไปเร็ว กดไอ้โดมาแล้ว กด เออ พอดีละเอาอาหารให้เลยสี่โมงครึ่ง ก็งัวกับห้องแล้ว <laughs> ตูดู ตูรูนี่ก็นอนเบิดมือพี่น้องนอนไต่ห่มม่วงไหม นี่ต้นม่วงต้นนี้นี่ เก็บไว้แล้วก็ กอ กออ้อมอ้อมเสานี่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นหม่องนอนนะเป็นหม่องนั่งหม่องนอนนะครับแล้วก็ ไอ้ ตัดแต่งกิ่งมันให้มันงามๆนะกิ่งใดบ่งามเขาก็ซอยซอยซอยออกเลยครับ ตัดแต่งงามๆเลื่อยตกแต่งออกนี่คือจังซี่นี่แต่งออก ทางนี้มันยื่นออกมาแห้งกะตัดออกหน่อยนึง นี่ บัดนี้หม่องนี้มันก็สิเป็นหม่องที่ร่มรื่นนะครับ ตัวรู ตัวรูกินอาหารเช้าแล้วขึ้นนอนอยู่เทิงหลังคา เบิดมือครับ เอาโด โดจะมาทำอะไรตูหลูบอกมาเลยฮะ นี่แหละ ไปแล้วตูหลูไปแล้วไปหมองนอน <laughs> ไปหมองนอนหมองประจำเพิ่น <laughs> คักขนาด ปลั๊กไฟสายไฟบนหลังคานี่คือบ่มีไฟแล้วพี่น้องบ่ได้ต่อไฟไว้ครับ ปลั๊กไฟนี่ก็บ่ได้ต่อไฟไว้สายไฟนี่ก็บ่ได้ต่อไฟไว้ครับ แดดแดดเมืดมือพี่น้องลมบ่มีเลยพวก ไอ้เตรียมวาวไว้ยังบ่ทันได้ย่อนเลยนี่บ่มีลมครับลมบ่มา เตรียมวาวไว้บ่ทันได้ย่อนลมบ่มาครับ เดี๋ยวเฟืองให้ ใส่ตะกร้าไว้ให้ซองทองก่อน แต่ก่อนนี่ ทองแท้สิกินช้ากว่าทองท่านครับ แต่ตอนนี้ทองแท้กินเร็วแห้ง เบิดก่อนทองท่าน <laughs> เออ เจอ skill การ ปรับตัวครับในการกินหัวอาหารนะถือแย่งดูบ่แม่นหยังดอก กินช้าแล้วถือแย่งดูนะตอนนี้ก็เลยปรับ การกินใหม่ กินเร็วขึ้น หมดสิทธิ์แย่งครับ ทองท่านหมดสิทธิ์แย่งครับพอกินหมดรุ่นเขานะแย่งเขาบ่ได้ เดี๋ยวพามาหาไอ้หมูว่าง ไอ้หมูว่าง ไอ้หมูว่างลุกดิก ลุกดิกกระดิกกระดุก เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โอ้ ตัวบ่แมนหน่อยๆสมัยคือสมัยตะกี้เด้ ตัวขึ้นโก้งนี่โก้งขวมเลยเด้ตัวหูบ่หึ ตัวขึ้นโก้งนี่โก้งขวมเลยเด้ดุกดิก ตัวอย่าหาเฮ็ดเด้
เอาเอาเอาทั้งอันนี้มันย้อนแม่นบ่ เอาทั้งโค้งทั้งโค้งมันออกนอกบ่
หยัง
น้องดังอยู่มันถึงขันมีขันแต่ขันมีอัน
โพด
อ๋อประสาน ขันมีขี่สูตรดังนี่แห้ง ได้ปรุงมันเค็งอะไรก็ได้
เอฟ ซี ว่าเอาหยังเกาะ ขี้หมาแอพุ่นน่ะ มันเป็นจังไดขี้หมาแอ
แบบใดที่มาเอวะ ฮะ
ฮะ
มันเป็นจะได้ที่มาเอ
ตัวที่เขาไอ้เชื่อมอิหยังใส่แอนั่นล่ะมั้ง
มันเป็นจะได้
อันอุดเอออันอุด
อันอุดท่ออิหยังกันติ
ท่อ
ไหนล่ะเดียเห็นไหม
โอ้คำลงมันมิดไปซื่อ
เออเดี๋ยวมาหกโมงแลงมีแท้ลม
ไม่ใช่แล้วธนูมัน
เขาย้อน ใส่เข้าทางนั้นบ่แม่นบ่
ทั้งนี้แล้ว
ทางนี้มันสิบ่ขาดบ่
โห
มันอุ่มลมเด้
โอ้มันก็เขาเฮ็ดจังซี่ตัว แต่มือเหิงแต่มือใดมา บ่มีครับ
รถปูนไปเทอยู่ไสฮะ
นี่เขาใส่เสือกแนวนี้
ไหน เชือกอีหยังวะเนี่ยครับ
เอิ้นเสือกอิหยังล่ะจำบ่ได้ เขาเจ้าใส่เสือกแบบนี้เบิด
มันหนักบ่
บ่เบา
บ่ อืมแต่มันสิจับยากวะ
เสือเสือกขึงจ้อจ้อหนังบ่
บ่เสือกเรียนวาวนี่
บอกว่าแต่เสือกขึงจ้อหนัง
นี่นี่ครับจะย้อนว่าอย่างนี้คันมือจับสามารถขาดได้มือเลย
บาดแล้ว
เออขาดเลย
อันนี้มันขาดเร็วไงนี่เสือก
อืม
โอ้ยมันจะอยู่บ่ล่ะ
เนี่ยเขาโตเลย
อยู่
ลมมันแห้ง
บ่อยู่ก็ไปนำเก็บเอาอยู่ทางมันหนองคูน้อยบ่ไกลดอก
ดักหลังง่วง
ไอ้เฮือน ศรีสะเกษสร้างบ้านล่ะ
อืมแล้วเก็บมาให้
เออ
มันเสื้ออันนี้ก็หนักได้บัดนี้อืม
บ่ได้เสือกนี้บ่ได้
หนัก
หนัก เสือกนี่ก็ตกท้องช้างพอดี อ่ะรอติดตามครับพี่น้อง ตอนนี้ เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วเหลือแต่ ถ่าลมครับ ลมยังบ่มา ถ้าลมมาเฮาก็สิย้อนเว้าให้เบิ่งครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสกอนในพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ